ประวัติศาสตร์ของสอนอ
สายไฟมีสองคันนะ มีทียี่สิบกับนีออนสีชมพูครับ
ล้อเล่นเป็นสามร้อย นับก่อนน่าจะถึงเนี่ย
สายไฟมีสองอันสองคันนะ
สมดุยเขียนด้วยแสนหกจีนทีคืนชาติหน้า ถ้ามันไม่คืนเดี๋ยวคืนเองก็ได้
ผบผบอะไรนะผบแสนหก
กินทีแสนหกชาติหน้า
ครึ่งหนึ่งเท่าไหร่
ครึ่งหนึ่งก็เท่าไหร่วะก็คิดเอา
อุ้ยคือชาติหน้าง่ายๆเลยหักกาชาไม่ไม่ซีเรียสอะไรเลยคนคิดคนคิดเงินอยู่นี่
แปดแปดหมื่นแปดหมื่น
ง่ายๆเลย เดี๋ยวผบแบ่งกาชาจะกินทีคนละสิบลูกเอ้ยคนละห้าลูก
โอ้
แหละได้แล้วแสนหนึ่ง
ตึก ตึกปูนสองคันเลยพี่
เป็นไฟสิบคนเลย
ตึกปูนผมเนี่ย
ทียี่สิบ
โอ้
ชมพูติดคดีนะ
ใครเนี่ยนี่ใครใครไล่ จี ที วี สีชมพูอยู่
หน้าหน้าซ้ายแตกครับหน้าซ้ายแตกหน้าซ้ายแตกครับ
ใครใครไล่คันสีชมพูอยู่
ผมผมผม
ไล่อยู่ไล่อยู่นะไม่ใช่ จี ที วี นี่หว่าที่ดูผิดนีออน
อันนี้นีออนปะ
นีออนนีออนพี่ทอมเหรอ
ใช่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  มันจะมีทียี่สิบสีชมพูอ่ะที่ไปจบพร้อมกัน ติดคดีอยู่
เออมีใครว่างไหมพี่ ตอนนี้ผมเห็นเขายังอยู่ในตึกปูนอยู่เลยอะ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ห้าเก้าหนึ่งร้อยหกสิบ
ว่าแต่เลงนี้อ่ะ
ร้อยหกสิบเอ็ด ร้อยหกสิบสอง
ทำขึ้นเลย
เขาลงไปแล้วพี่พอสไปอีกคัน
กำลังไล่นีออนอยู่ไล่เลยบู
โอเคพี่
หน้าซ้าย
ขวา
กี่คันวะเนี่ย
ขอหน้าขวาหน่อยจะได้เลี้ยวไม่ได้ ทำชิดขวาเลย
เพื่อนเขาเต็มเลยพี่
ใช้
หนึ่งสองสาม
เจน มี วี เอ็ม เหลืองมาช่วยนะ มีมาช่วยแล้วช่วยแล้วบัมแล้วบัมผมแล้วหลายคันเลยข้างหลัง
โอเคโอเค
เดี๋ยวผมไปแจม
บอกเลยมึงบัมรถผบคิดผิดละ โคตรแข็งบอกเลยคันนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บัฟกันเองละโอ้โหโคตรมั่ว
เอาว่ะบึ้มบัมซัมเบ้เอาว่ะ อุ้ยอย่าบัมเขาดิ
อุ้ย โทษครับพี่
ไม่ไม่หมายถึงไอ้คัน ทุกคันบัมได้ยกเว้นนีออนสีชมพู
โอเคโอเค
ผมกลับมาแล้ว
มาด่วนเลย
ขาดไม่เอ่ย
นายนายมาช่วยบัมหน่อยโทษทีพี่ทอมบุญให้
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ช่วยบูด้วย
อยู่ตรงไหน
อู้
อยู่หน้ากระดาษ
โทษครับพี่
โอเค
หน้าขวาแท็ก
กำลังไปกำลังไป
พี่ช็อตกันออกออกออกพรุ่งนี้ใช่ไหมโอเค
ด้านหลัง แตกหมดแตกหมดนีออน
สวยสวยสวยระวังข้างหลังนะ
ผมผมชาร์จชาร์จมาสามร้อยกว่าแล้วนะ
แตกหมดบัม
ปั๊มคันไหนได้บ้าง
เข้ามุมเลยเอาเข้ามุม
ปั๊มได้ทุกคันแล้วตอนนี้
ผมเก็บอีโวอ่ะข้างหลัง
อีโวอีโวปั๊มไม่ได้คน โดนโดนตัวให้แล้ว
ลงลง
มีมีกี่คนตอนนี้
คันไหนอีกคันไหนอีก
เอาพี่ทอมฝากด้วยเดี๋ยวผมไล่เคสอื่น
เฮ้ยใครคว่ำข้างหลังทียี่สิบคว่ำ
จับละจับละ
เออสีสีสีเหลืองสีเหลืองได้ได้
ไหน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  ไปอยู่ไปอยู่ตามตูดอยู่ตามตูดอยู่ เอ้า
ปิดวอลก่อนปิดวอลก่อนหาย
โด
มานี่มานี่ตามมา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 
มันตรงเล็ก
เจอแล้วเจอแล้วสีเหลือง
วันนี้เป็นที่อะไรไม่รู้พี่ผมยิงล้อใครไม่โดน
เจอสีเหลืองแล้วเจอสีเหลืองแล้ว
ไปอยู่ไป ไป
ไม่ต้องบัมเขา
ผมจะบั๊ม
เล่นดิ
อยากเล่น
ไม่ไม่ไม่ต้อง แตกหลังซ้าย
ว้าว
หลังหลังซ้ายระเบิด
ว้าว ว้าว ไม่ไม่โดน โอ้ย